ครับออกรอบออกรบ EP นี้มาที่สนามนอร์เทิร์นรังสิตนะครับ ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้ชมรมกอล์ฟ สิงห์ไก่อูของอยุธยานะจัดการแข่งขัน อีกครั้งหนึ่งที่สนามแห่งนี้นะครับ วันนี้เพื่อนๆเรามา พบกัน6คนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีใครบ้างนะครับ อ้าวเพื่อนคนแรกปกรอกครับ วันนี้พร้อมนะ นะครับปกรอก อ้าวปสองโปรันพร้อมนะครับวันนี้ เพื่อนฟุ้ง พร้อมนะฮะปี เมื่อคราวที่แล้วพร้อมนะครับ
โอ้ ก็บอกพี่ลานบอกให้พี่ลานออมฝีมือหน่อยงวดที่แล้ว
อ๋อ
โดนทบกินไป3 point
อ๋อครับ
งวดนี้ไม่รู้จะโดนหนักกว่าเดิมหรือเปล่า
เหรออ้าวเดี๋ยวคอยดูกันนะครับ
ไม่รู้ว่าจะถูกไม่รู้ว่าเราจะล้างแค้นหรือจะถูกย้ำแค้น
อ๋ออ้าวครับครับครับเดี๋ยวดูกัน
ขอบคุณครับพี่ลาน
อ้าวอีกคนหนึ่งเพื่อนนัน
พร้อมครับวันนี้การทัพเรือพร้อม
อ๋อวันนี้พร้อมสู้นะวันนี้แบบ
ฮะ นะ ไม่เกี่ยววันนี้กรรมการ
ครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวรอเพื่อนต๋องอีกคนหนึ่งครับนี่ก็คือครัวเราของ6คนนะครับ
การโอ้โหฝีมือระดับ ไฟเอแล้วจะมากิน ไฟซีก็ไม่ไหวแล้ว
ครับนี่เป็นที่ออฟหลุม12นะครับที่จะขึ้น ช็อตกัน12-30นะครับเดี๋ยวเรา ก็จะพร้อมกันแล้วรอ เพื่อนต๋องหน่อย วันนี้ทบทอเอ้ยทร
ทรพร้อม
ก็
ขาดทบ
รอแก้แค้นกันอยู่นะครับ
เรา
ครับ มาแล้วเพื่อนต๋องมาแล้ว เพื่อนต๋องมาแล้วนะครับ ครบแล้ว
อ่ะพร้อม
ครับ
ไม่ดีถูกไหมได้
ครับก็ขึ้นกันเลยนะครับ น่า อย่ากินเยอะใช่ไหมฮะ
จะบอกคุณนัทได้
ครับ เพื่อนฟุ้งออกก่อนนะครับ
ไม่อ่านกติกาเขาบอกว่า
สวยมากเพื่อน เพื่อนลอกนะครับ คนที่สอง เยี่ยมครับตรงครับ
โอเคสวย
เพื่อนต๋องครับ
ใช้ได้
สวยใช้ได้
โอนันนะครับ 12/1 นะครับ
อ๋อพี่ตองพี่ลาน
หลุมที่ออฟหลุมแรกครับ นักกอล์ฟลุยทุกที่ครับ
โอ้
โอเคครับเยี่ยมมากครับ
รันครับ ซ้าย เพื่อนรันตกซ้ายเหมือนกันยกไว้ก่อนเอาพอได้ เพื่อนลอกขึ้นช็อตสองนะครับระยะ100 กว่า 100 นิดๆ เป็นฝูงครับ ไปแล้ว ถึงไหมสวยเพื่อน เยี่ยมครับเพื่อนสองครับ นัดเลาะไปก่อนครับ เพื่อนเลาะแต่เพื่อนนานครับเยี่ยม เพื่อนตองมาซ้ายนะ ไม่ชอบ
ทีมกองทัพบก โดยผู้การ ลานพัดมาแล้วเป็นไงเป็นไงลงไหมลงไหมเป็นไงนี่ได้เสียวยุทธยาคัดนะครับ ยูทูบเบอร์ประจำกลุ่ม นี่เป็นไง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 กลัวไหมกลัวไหมนี่ เอาละคราวนี้เราดูกองทัพเรือเราบ้าง เบอร์ดี้พัดแรกครับ ตัวแทนกองทัพเรือครับ วันนี้ตั้งใจมาเอาแชมป์นะคนนี้ มารักษาไฟดีไว้ไง ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้โห
ครับมาเพื่อลอกเบอร์ดี้ที่สองนะครับของหลุมนี้ ยิงต่อจากเพื่อนฟุ้งนะ
โอ้โห
เลยแล้ว
ตกสวยตก
โอเคครับพาไป นั่นครับ
สนามเขาเนี่ย
ฟุ้งเซฟพานะครับ โอเคครับกลางหลุม
ไอ้ไม่ยอมเลี้ยวเซนนี่
หลุม13นะครับ เยอะไหมเยอะ นาน ออกขวาด้วยออกขวาด้วย
ไปไหนเนี่ยตกน้ำ
อ๋อ
โบกระลอกครับอาจารย์ใหญ่แห่งวงการกอล์ฟนะครับ เนิบๆช้าๆครับ นะครับดูครับไปตรง ยังกระท่อ PVC นะครับ กอล์ฟ ท้องถิ่นอยุธยานะครับ ไปได้ครับได้
เพื่อนต๋องครับ
โอ้คือสั้นเลยล่ะ
ตีวางสั้นนะครับ 2 ช็อต 2นะครับ โอเคครับ รอบช็อต 2นะครับ โอเค เป็นฟงครับ ช็อต 2เช่นเดียวกัน ไปแล้ว ไปแล้ว เพื่อนลอกครับ เป็นฟง พัตเบอร์ดี้นะครับ
น้ำหนักดูดีบ่ฮอด
เฮ้ยลงไหม
ฮอดบ่
ถึงไหมถึงไหม
ไม่ฮอด โอ้โห
เพื่อนลานครับ น้ำหนักเผื่อทางลงครับ
โอ้โห
เยี่ยมเอาแค่วงเอาแค่วง
น้ำหนักชั่ง
เป็นตองครับ
โอ้โหแข็งแรง
แรงแรง
แข็งแรง
เพื่อนลานครับ
โอ้สวยงาม
ลงครับนี่
ไอ้เกือบนะครับ
เยี่ยม สวยครับ เพื่อนหลันครับ
โอ้
หลุม14ครับตรงเยี่ยมเลย เอาไม่พ้น
อยากขายน้ำหอมป้าอยู่
ครับเพื่อนต๋องช็อต 2ทางโน้นครับไป เพื่อนลอกขึ้นช็อต 2ครับหลุม14ตีช้าๆครับ ออกขวาครับ เพื่อนลัน ไปแล้วยังสั้นอยู่ไหม
ยังไม่คุ้นเคยกับสนามเลย กลับไปแล้วครับดูได้ครับดูได้ดูได้
มาแล้วมาแล้วออกซ้ายนิดนึง ไปแล้วสายไปหน่อยครับ ฮะทำไมเครื่องต่ำจังเลย นะเครื่องบินผ่านนะ เป็นลันครับ ทางขึ้นนิดนึงเผื่อขวาแล้วครับ ทางลงครับ สองพัด ไกลนิดนึงครับ
โอเค
เผื่อขวาเลี้ยว
ดีเฮ้ยลงแล้วนะ
อ๋อแบบดีครับ เผื่อขวาว่างเฮ้ย ครับ เพื่อน ทวง พัดขานะครับ
อิน
ไม่เลี้ยว
ไม่เข้า
เผื่อเยอะ กันหน่อยครับโศกตรง
ไปไหนนะไปไหนนะไม่เอาอีกแล้ว
เป็นลันเยี่ยม เยี่ยม
ดูแล้ว ชนกันเห็นไหม
เยี่ยมครับพลอก หลุม15 พา 3นะครับระยะ155ทนลมนิดนึง เป็นฝูงออกก่อนนะ ตีนิ่มๆออกซ้าย
นิดหน่อยเพื่อนดู
เป็นต๋องครับ ออกซ้ายเหมือนกัน ออกตรงมาแล้วเยี่ยมจะเลยไหมจะเลยไหม
เลยแล้วอ๋อเลย วงยังไม่มาวงยัง
นี่ ออกซ้ายนิดนึงเพื่อน
เหมือนกัน
ไปแล้วเพื่อนเยี่ยม นั่นครับ ครับเพื่อนลอกกลุ่มภาษายิงเบอร์ดี้ครับ
โอ้ยน้ำหนักไม่ถึงแล้ว
เพื่อน ต้องเซฟพานะครับ เพื่อทางลงแครับ แรงครับ
ตามไหมเนี่ย แต่มันเร็วนะ
กับเพื่อนนันเซฟพาครับ
ได้พาได้พาได้
โอเค
เร็วดีว่ะ
โบครับ
โอเค
บนระดับ
แล้วลอกเซฟพานะครับ โอ้โหเลยเยอะเลยเพื่อน
ลงแรงนะลงแรง
เซฟโบ
นั่นนะบอกยังไม่ลบหลุมยังไม่จบยังไม่จบ
เยี่ยมโห16ครับพา5ครับ จะนานโอเค ครับ สวยครับ เป็นตองสาดไปพ้นไหมดูนี่ครับ ปุ๊บไม่ถึงนิดนึง กดดันเป็นเจ้านะปิดท้ายครับ ออกขวา เป็นนันช็อต2ครับ เป็นรัน ช็อต3เฮ้ยออกขวานะออกขวา เยี่ยมเลย เนี่ยนะครับ เอาเพื่อนลอก พร้อมกันเพื่อนฟุ้งนะครับดู ของมือโปรเยี่ยม ครับ
ดูดิดูดิ
เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว
โอ้ยไม่ลง
เพื่อนตองครับ
โอเคลง
เฮ้ย
เป็นไงความแรงเป็นแรงเป็นไง
จะให้ค้างกันยาก
เยี่ยม
หยุดไหมหยุดไหมรีบจับรีบจับเดี๋ยว
เผื่อแล้วเผื่อแล้ว เผื่อแล้วเผื่อแล้วนะครับสรุป เพื่อนฟุ้งพาไหมเซฟพาไหม อ้าวนะครับ
ทีมทรอครับ
เห็นจอรอยัง คงอยู่นะครับ
ห้าไปแล้วห้าไปแล้ว
เพื่อนฟุ้ง เซฟพา
สองไหม
อ๋อ
โอ้ยไม่ถอยเว้ย
เพื่อนลอก เซฟพาด้วยครับ ยิงตรงครับ
เขาเห็นผมไปแล้วเมื่อกี้ผมรู้เขาแอบดู
เยี่ยมครับ
เห็นอาจารย์ฟุ้งอาจารย์ต๋องไว้แล้ว
โอ้ยเขาแอบดูเลย
โฟลทูมา
กัน
ไม่พัดไม่ได้นะฮะ
ต้อง follow through มา โอเคนะดูมันเลี้ยวนะ
น้ำตรงนั้นน้ำที่เดิมวะเนี่ย
ครับมาหลุม 17พา 4นะครับ
เรามาเมื่อกี้นะ
ไปดูหมุดขาวนะครับ
หายไปไหนเนี่ย
ความนะครับมีก็ลอกสอน บอกสนามนะครับ
เสื้อน้ำเงินอะไรดีนะ
ให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับนี่เป็นทีออฟหมุดขาว ไปข้างหน้านะครับ เพื่อนผมออก ตา <laughs> สายเยอะเลย
เข้าป่าเลย
เป็นลันครับ รอบโด่ง เป็นลอกครับ เยี่ยมถึง เป็นลันครับ อยู่ครับอยู่ พลังใจสองครับ ไปแล้ววางหน้าครับสวย นั่นครับ จับสอง เข้าปะ ลอกนะครับจัดสอง ลอก ที่ตกน้ำนะครับไปแล้ว ครับ เป็นต๋องครับ เป็นต๋องก็ลันแนวเดียวกันครับ จัดสามนะครับ เป็นต๋อง ไปแล้วสั้นไหมสั้นไปไหมสั้นครับ
ครับ เหลือประมาณ20หลานะครับพี่รัน ใช้56นะครับขึ้นครับ ชิปเบาๆ ไม่แรงไม่
สามเหมือนกันนะ โหเยี่ยมเว้ยเยี่ยมน้ำหนักดีครับ ไปแล้วผลครับเยี่ยมมาสองเราออกขวาไปนิดนึง
โอ้ยไม่ตัด ดูดิ
เลี้ยวเข้าไป
ดูดิ ดูดิ
ไม่เลี้ยวขวา
โอ้ยลายเลยแต่ไหมมันไปซ้ายเยอะไปหน่อย
สูงค่อยๆปล่อยนะครับ ค่อยๆครับลงครับ โอ้โหแกว่งโอเคครับ18โอเค
ทหารเรือไปแล้วครับ ทหารเรือไปแล้วครับทหารเรือครับ ไม่ถึงแล้วครับ เข็นครับเข็นไม่หน่อยครับครับ สวยมากครับ ตรงมากครับตรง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 
8ครับ สวยครับเพื่อน พุ่งขึ้นช็อต2ครับ ธงวางหน้านิดนึง ถึงไหมเพื่อน รอบครับ สั้นไหมขวาด้วยรอบ เพื่อนรันช็อต2เหมือนกันครับ เพื่อนฟุ้งก็อยู่ ออนกรีนนะครับ
โอ้เยี่ยมมาก
เยี่ยมมาก
ดีกว่าผมเยอะ
โอเค โอ้ยสั้นไปเลย เป็นต่อนะครับ กล้าสู้เยี่ยม เป็นลอกเมื่อกี้ไม่ถึง
รอดได้ลูก
ครับ ไปทางลงแล้วไปเลี้ยวสวยสวยแล้ว เยี่ยม โอ้ยเบาไหมไม่เบานะไม่เบานะไม่เบานะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ทางลงแล้วเผื่อซ้ายซ้ายไว้หน่อย
เยี่ยมมาก
เยี่ยม มันส่งพัดเบอร์ดี้นะครับเลี้ยวก่อนแล้วเพื่อนเราว่านะเห็นไหม
บอกว่าอย่าไปเชียร์
ไม่ตอบก็เลย
บอกช้าไปอ่ะ
เพื่อนดัน ยิงเบอร์ดี้นะครับ ยิงเบอร์ดี้คนที่สองเลี้ยวก่อนนะเยี่ยม โอเคนะครับ เบอร์ดี้แล้วครับเบอร์ดี้แล้วครับ เยี่ยมเยี่ยมครับเพื่อนรัน
8เบอร์ดี้เลย
8เบอร์ดี้เลยครับ
โอ้ยไม่บอกเลย
พี่รันอุตส่าห์ถามแล้วเธอโบไหม
ไม่ยอม
เอาไว้รอบหน้านะ
สวย
โอเค